นู่นนี่อ่ะ นี่ครับพี่นี่ตอนนี้พี่เอกกับดาราสามกำลังพาเข้าไปตรงจุดที่คันแตกนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ชุมชน ข้างวัดปราสาทนะครับอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีภายในหนึ่งชั่วโมงภายในหนึ่งชั่วโมงครับ ภายในหนึ่งชั่วโมงทุกคน ภายในหนึ่งชั่วโมงทุกคนดูนะครับ ตอนนี้ยังแห้งอยู่ข้างหลังมันเป็นกำแพงข้างหลังมันเป็นกำแพง ตรงนี้จุดเดิมเลย มันมีมันมีชุมชนอยู่ข้างหลังนั่นไง ตรงนู้นครับ
อินบุรีครับอีกหนึ่งจุดที่เพิ่งแตกครับเพิ่งแตกเวลานี้เลย
ตรงชุมชน หลังวัดปราสาทครับทุกคน เวลานี้เลยประชาสัมพันธ์บอกต่อนะครับ มันดันใช่ไหม น้ำมันดัน โอ้โหนี่ทุกคนดู นี่นี่โอ้โหนั่นไงดูตรงนู้นดิ ดูตรงนู้นดิ ทุกคนดูตรงนู้นดิ ที่เรามาเจอศพ ดูครับน้ำน้ำทะลักมาแบบนี้เลยครับ น้ำทะลักมาแบบนี้เลย ดูดูดูตรงนู้นดิเนี่ยบ้านนั้นถามว่าให้เขาออกได้ออกเลยนะ ออกได้ออกเลยนะครับ วิกฤตเลยครับ เราเคยมาอพยพที่นี่จึงห่วงใย มาวันนี้เราได้เห็นเลยนะครับนาทีที่น้ำพังเลยนาทีน้ำ นาทีน้ำ
ผมไปอยู่ด้านหลังผมนี่ครับเมื่อกี้ไม่มีน้ำเลย
โอ้โหดูดิภายใน
ดูดิ
นี่ไม่ถึงสิบนาทีนะแทน
ดูดิครับ
ไม่ถึงสิบนาทีครับ
ใช่ไหมเมื่อกี้มีน้ำไหมนะยอด
โอ้โหไม่มีน้ำเลยถนนสิ่งนี้เราเข้ามา
ไม่มีน้ำเลย ดูนะครับ
ภายในไม่ถึงสิบนาทีทุกคนดู
อันนี้เป็นเหตุซึ่งหน้าเลยนะครับเพิ่งแตกนะเพิ่งแตก
ดูครับความแรง ความแรงของน้ำนะครับทุกคนโอ้โหต้องบอกว่าเตือนภัยทุกคนครับประชาสัมพันธ์บอกต่อช่วยแชร์ที ช่วยแชร์ทีนะครับ ชุมชนหลังวัดปราสาท เตรียมเลยนะครับภายในหนึ่งชั่วโมงระดับน้ำจะประมาณไม่ต่ำกว่าแปดสิบถึง หนึ่งร้อยหรือหนึ่งเมตรนะครับผมบอกได้เลยเพราะว่าระดับน้ำผมไม่ได้ไม่เห็นว่าระดับน้ำหลังกำแพงนี้เท่าไหร่แต่ว่าทุกคนดูนี่ภายใน ไม่ถึงสิบนาทีครับไม่ถึงสิบนาทีทุกคนดูดิ บ้านนี้มีคนอยู่ป่ะนาแสงตะตะโกนดิ
มีมีคนอยู่นะครับมีคนอยู่
เฮ้ย
มีคนอยู่มีคนอยู่
ดูครับนี่เป็นภาพของ
นะครับรีบ
อาสาร่วมกตัญญูกำลังจะเข้าไปช่วยนะหนึ่ง
แตก
นะหนึ่งดูครับเดี๋ยวภายในหนึ่งชั่วโมงครับ
ตอนนี้พนังกั้นน้ำแตกนะครับดูดูด้านหน้าผมนะครับ
ภายในหนึ่งชั่วโมงครับตอนนี้
ยังไม่มีน้ำแต่ตอนนี้น้ำ
บ้านนี้ เนี่ยดูทิศทางดูเส้นทางน้ำครับ นาทีที่น้ำเข้าเลยนะครับ นาทีที่น้ำเพิ่งเข้าเลยครับ
น้ำเพิ่งเข้าเลยนะครับตอนนี้
โอ้โหทุกคนครับ ภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับ อาสาสมัครจุดรับแจ้งเหตุของ อินบุรีสิงห์บุรีได้รับแจ้งว่ามี คันกั้นน้ำ หลังชุมชนหลังวัดปราสาทแตกครับตอนนี้น้ำกำลังทยอยทะลักเข้านะครับนะครับวัดปราสาทถ้าใครจำได้เมื่อครั้งที่แล้วที่เรามาช่วยอพยพคนมาช่วย เอาสิ่งของอพยพประชาชนออกจากที่นี่นี่นี่ป้าออกมาจากตรงนี้ได้โอเค อันนี้เป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่สี่ตำบลอินบุรีนะครับตอนนี้น้ำต้องบอกว่าเริ่มเขาก็เป็นธรรมชาตินะครับจะใช้เวลาประมาณสักหนึ่งนาฬิกาห้าสิบสามนาทีทุกคนครับชุมชน หลังวัดปราสาท อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีทุกคนดูนี่นี่น้ำมาแบบนี้เลย นี่แบบนี้นะครับที่ผมบอกว่าหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรารอดูจากนี้นะ นี่คือน้ำเริ่มเข้ามาทุกคนดู นี่ครับ หลังจากที่มีคันกั้นน้ำด้านหลังชุมชนหลังวัดปราสาท พังนะครับ เราได้รับแจ้งฉุกเฉินเนี่ยครับน้ำเพิ่งเข้าตอนนี้เลยนี่แบบนี้เลยครับ กำลังทยอยเข้ามาแล้ว ผู้บังคับบัญชาทราบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ประชาชนตอนนี้ต้องบอกว่า ประชาสัมพันธ์บอกต่อกันนะครับภายในหนึ่งชั่วโมง นะครับภายในหนึ่งชั่วโมงต่อจากนี้นะครับพื้นที่บริเวณโดยรอบของวัดปราสาทนะชุมชนข้างวัดปราสาทเนี่ยภายในหนึ่งชั่วโมงจากนี้ ปริมาณน้ำจะสูงขึ้นอย่างแน่นอน นะครับด้วย ด้วย ระดับน้ำที่อยู่หลัง เหมือน
พี่เว็บมาถามว่ามันมีผู้ป่วยผู้อะไรอยู่นั้นไหม
ผมว่ามันพังเพิ่มขึ้นนะนะแทนเนี่ยดูน้ำมันแรงขึ้น
เมื่อกี้ยังไม่ไหลขนาดนี้เลย
นะ เมื่อกี้มันยังไม่เมื่อกี้ยังไม่ไม่ขนาดนี้เลยเนี่ยเหมือนมันพังเพิ่มขึ้น
ไม่ไหลขนาดนี้เลย
ผมว่ามัน มันเมื่อกี้น้ำมันยังไม่
เมื่อกี้ไฟลุกตกใจหมดเลยอะ
โอ้โห
ขุดปุ๊บเรือ